นี่ทุกคนดู Squid Game กันหรือเปล่า แล้วเคยเล่นแกะขนมน้ำตาลของ Squid Game กันบ้างไหมครับ น้องคนนี้ครับส่งคลิปแกะน้ำตาลมาเพื่อแลกกับ300 Robux ของผม แต่ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับผมขอจอคนละ2ทีครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มันยากไหมวะ คือเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นนะครับผมเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา น้องคนนี้ทักผมมาครับ พระเจ้าทักมา พี่ไอ้ครับ ผมขอเล่นเกมแกะขนมน้ำตาลจากเรื่อง Squid Game เพื่อแลกกับ300 Robux ครับ โอเคคลิปนี้เจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแชท
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมแกะขนมน้ำตาลนะผมดูว่าผมจะได้รูปอะไรแล้วผมจะแกะได้ไหมผม อันนี้ก็มีขายตามท็อปทุกสาขาเลยนะผม
เฮ้ยจริงเหรอ มีขายที่ท็อปด้วยเหรอ
ถุงละ149 บาทนะผม
149 บาทเพื่อเล่นเกมนี้ เอาดิ ใครอยากเห็นผมลองเล่นเกมนี้บ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันนะแชท ลองแกะใน live stream ไม่ได้โดนต่อ
เริ่มกันเลยดีกว่าผมโอเค
เฮ้ยเขามีกล่องเหล็กให้ด้วยเหรอ
มันค่อนข้างแข็งนิดนึงแล้วก็หนาด้วยนะเนี่ย
มันยากไงน้อง เอ็งต้องเลียก่อนนะ ถ่ายตอนเลียให้ดูด้วยได้ปะเอาละฮะ พยายามแกะเข้า พยายามแกะเข้า ต้องเลีย ของมันต้องเลีย โออินนำยังทำตามเลย ถ้าแตกไม่ได้นะครับ เฮ้ย
เอาเรียบร้อยครับผมนี่กะจะเราแบบโอ้โหมันค่อนข้างแข็งหนาโอ้โหจบเกมเลย
จบเกมเลย น้องจบเกมเลย ก็เดี๋ยวผมให้รางวัลปลอบใจนะครับผมสัก100 Robux แล้วกันนะแชทเรียบร้อยฮะ แล้วใครมีคลิปวิดีโอเจ๋งๆ อย่าลืมส่งมาให้กันดูด้วยนะครับ ที่ Discord ด้วย Discord นะไม่ใช่เพจ Discord Subscribe.